สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะมา cover เพลง ไม่รักไม่ต้องนะครับของนิวจิ๋วนะครับซิงเกิลใหม่นะฮะ ขอ ร้องด้วยนะครับดูเนื้อด้วยนะฮะเพราะว่า เพิ่งจะเคยร้องเป็นครั้งแรกนะฮะยังไงก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับไม่มีดนตรีนะฮะร้องสดนะครับลองฟังดูแล้วกันนะครับ อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมองความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้องขุดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆยิ่งเธอยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่ายเข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยังต้องมีแผลใจให้คอยดูแล ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด รู้บ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามาใครต่อใครก็พูดว่าเธอฝากถามอยู่คนเดียวได้ไหมเมื่อไม่มีเธออย่างวันนั้น ในเมื่อสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รู้ได้รับมาไว้ นั่นแหละคือที่ฉันไม่เคยต้องการโอ้ ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่ที่ยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันมันอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ ปล่อย กันไป No no na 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 นะนะนะ ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาทำอะไรทั้งนั้น เพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม เพราะเสียงเดิมๆคงทำทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป หยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป จบแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ